อืม
มันขึ้นตัวท้ายแต้มหนึ่งขึ้นลงแต้มหนึ่ง
ครับ อืม
นั่นแหละพวกใจได้ทำไมอยู่ดูอยู่ดอก
อืม
โอ้สาธุปู
อันนี้ วันนี้เมื่อวานนี่ก็ไปสองหม่องสามหม่องอยู่
อืม
อืมอันนี้
ครับ โฮ้ย มาจนพู้นแหล้ว
อืม
จนปู่เซาให้มาพู้นแหล้วเนาะ <laughs>
อืม อืมมาเดี๋ยวหลวงพ่อจะ
คือว่าร้านร้านไป
ลั่น อืมว่าขอขออยู่
จองกันแอปเขาตังให้แล้วอ่ะ
ขออยู่นี่ประมาณเนี่ยสามเดือน
โอ้
อ่าถ้าลานถ้าว่าไม่พาอยู่ก็จะได้ขึ้นผู้
อืม
เนี่ยพอพอเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเพิ่นก็บอกอยู่
ครับผม
ให้ไปอยู่พุ่นมา
อืมให้อยู่พุ่นพอสังกัด
อืม
เพราะว่าหลวงพ่อใส่ซื้ออยู่หัน
ลงพุ่น อืมอืม
เจ้าค่ะ
ครับ
อันเนี้ย
อันนี้มาให้เพิ่นโปรดเพิ่นผายเพิ่นแผ่บารมีให้ซื่อแล้วก็
อืม อืมถ้าถ้า
โชคได้แล้ว
ถ้ามีเราเขาก็ได้จำนี่นี่เพิ่นอันเนี้ย
อ๋อ
นี่แหละจำเพิ่น
ครับ อืม
อันนี้
โอ้บ่หลายดอกแนวทางปู
อืม
ครับ
อืมสมมาไกลเนาะปู
อย่าไปซื้อหลายเด้อแนวแนวแนวมือเนี่ยอย่าไปซื้อหลายซื้อแถวเดียวก็พอแล้วแถวเดียวพอ
อ๋อ
โอ้
ครับผม
แม่นอยู่เนาะปู
อืมกับซื้ออันสิบคนนอนแค่นี้พอ
อืมครับ
เพื่อผู้ใดอยากไปเก็บลอตเตอรี่เพื่อพ่อเนาะปูเนาะ
อย่าไปซื้อหลาย อืมอืม
อืมเห็น เห็นตัวใดก็หยิบไว้ก่อน
อืมเพื่อได้ร่วมบุญร่วมกันปู
อืม
ครับผม อืม เพราะว่าอยู่นี่กำลังสิสร้างใหม่เนาะ
อืม อืมกำลัง
เพิ่นกำลังเริ่มสร้างขึ้นมา
กำลังว่าว่าว่าเสียเทปูนเทเทือกมันเฮ็ดเทือกออกหน้านี่ละ
ครับผม ครับ
แล้ววันนี้ก็เฮ็ดทางเขา
ครับผม
วางท่อน้ำไหม
อืม ครับ
แค่นั้นเองท่อน้ำประปานี่สิได้ซื้อดินซื้อหยังอยู่
อืม
แต่ว่าค่อยไปค่อยก้าว
ค่ะ
อืมแล้วแต่ผู้มีบุญจะศรัทธาผู้ที่เขาร่วมบุญนำคันให้เก่าคันบ่ให้ก็แล้วไป
ค่ะ
ครับ
อืมเพราะว่าเขาไปตามขั้นตามตอนท่านี้นั่นแหละ
วังเอาวัง
อืม
โอ้
วังพันแสน
อืม
เออ
ครับ
เขียนไว้วางคำแสน
ครับ
อืม
ซื้อวังเพิ่นไปแล้ว
พันแสน
เปิดเปิดเปิดทั้งสี่ทิศ
สิบสิบแสนกับ
อืม
อืมเปิดทั้งสี่ทิศเออหมอหลวงพ่อประสานเพชรนี่เฮ็ดไว้พวกเจ้ากินหลายชั้นแล้วเออพ่อหลวง
สิบแสนก็เป็น ก็จะกิน
นี่พี่น้อง
พ่อ
เอาแคปหน้าจอไว้ครับเอฟ
มากินน้ำกันก็กินข้าวเที่ยงน้ำกันก็
ซี ครับ
เนี่ย
เออจ้ะมาไกลสิ
อืม อืม
อืม
ไทยไปละพญานาคเพิ่นเอามาหมู่บ้านมาน้ำกันได้ครับนี่
อืม นี่
แน่นหนักเอาเด้อน่ะสี่หก
อยู่หัน
ปูบ่ได้มาไหมพี่น้อง
หนึ่ง มันสี่หกหนึ่งแน่นหนักเอา
ใกล้ๆลูกนิมิตนั่นละ
นี่
อืมเรียกหลวงพ่อว่าคือมือดอก
ครับ
ตังงูอยู่
อืม
ตังงูอยู่ดอกเนี่ยอืมอืม
โอ้ซองพี่น้อง
อืม
หยิบหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อเนาะ
ครับอืมหยิบจับลอตเตอรี่
อืม
อ่ารางวัลที่หนึ่งอาจจะเป็นคุณ
ไว้ครับ
นี่เลขหน้าเนี่ยเลขหน้าเนี่ยอา
ซองเบิ่งปูนี่
อ่า
เลขหน้าสองตัวเนี่ยมา
ครับ
นี่คือ
โอ
แต่เลข้ท้ายนี่เห็นมาชัดเลขก็บ่บ่รับบ่รับนะ
วังพันแสนพี่น้อง
โอ้ได้ถ่ายเห็นว่าชัดเห็น
อืม อืมเลขท้ายเนี่ยสามตัวเนี่ยบ่เห็นมาชัดเนี่ยแต่
ครับ
ครับ
ว่าเลขหน้าเห็นชัด
อืม
ชัดเจน
ครับผม
โอ้พี่น้องเอ้ย
อืมเห็นชัดเจนอืม
แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟซีครับ
อืม
อื
อืม
ม
ที่จอบหาจอบ
อืม อืม
ไอ้เรื่องบ่เป็น
แต่เห็นชัดแท้ๆคือเห็นชัดแท้ๆก็เลขหน้าอยู่แต่เลขนี่เห็นชัดอยู่แต่เลขล่างนี่คันถือล่างมาถึงบน
ครับ โอ้ ครับผม
จำไว้เด้อ
อืม
อืมถ้าล่างออกสิบปุ๊บตัวบนเนี่ยสิบอกทันที
ครับ อ๋อ ครับ
อืม
นะถ้าเลขบนออกปุ๊บ เลขล่างบ่มีเลย
โอ
อืม้
ครับผม
ถือว่าปัญหาให้ฟังเท่านั้น
ครับผมครับ
อันนี้
เอาบนพุ่นแล้วปู
อืม
อืม
สามตัวเลย
บุญว่า
อืม
นอกปู
ก็แล้วแต่อืม
ยังได้หลายกว่า
มันได้หลายกว่าเลย
<laughs>
อ่าแล้วมันง่ายเนาะ
ครับ
นี่ว่าเห็นเด้ปูกับบ้านเห็น
อืม
สิเบิ่งถามตัวหนาก่อนมีบ่
สามตัวหน้าสามตัวหลัง
ว่าไป กับคนกับว่า
อ่า
สามตัวหน้าคือชัดเจนสุดๆเด้อพี่น้องเด้อ
เก้าศูนย์หกกับศูนย์ศูนย์ห้า
ข้างในเป็น
อืม
เอาน้ำอาจารย์จากวัด
หน้าข้างในเป็นหลัง
อืม
เลขเล่าได้
ทั้ง
เอาสามตัว
จาก
ข้างนี้
หน้าครับ
โอ้ศูนย์ศูนย์ห้า
ไม่ได้พูดแค่ไหน
อ่าอันนี้สามตัวท้าย
ว่าแปลอยู่
อ่า
โอ้ยเก้าศูนย์หกก็บ่มีบ่มีจักตัวสามตัวหน้า
โอ้จ้ะ ติดตามกันที่เกียบ
น้องสาวหล่ะ
อืม
อ่ะโอ้
แม่น
เก้าศูนย์หก
สามตัวท้ายก็บ่มี
เอฟซีตัวนี้
เออ
อืม
น้องสาวว่าฝากพวกมาอยู่
เอาเอามีสองตัวล่างนี่แล้วไป
แม่น
อืม
อืม
เอาสองตัวล่างนี่ก็พอละ
ไปเอาน้ำอาจารย์ขาดปัด
อืมหนึ่ง
เออได้
อืม
เลขเลขเข้า
ทีมงานเลย
นี่เราเป็น
เออ
ผู้ผ้ามาสวดมนต์ประจำ
หอบมาก่อน
ไก่พอหาได้มาก
มาในเฝ้าพื้นที่
ที่ว่า ทำทำ
เมื่อนี้ก็เลยมาใส่แรงงานให้เฮ็ด
ของอ่ะ ของผู้อาวุโสทำ
อ่าหมองพัก
นี่
ครับผมครับ
ให้
อืม
สำหรับพี่น้องได้ฝากก่อนเพื่อ
หลวงพ่อกัน
ครับ
พี่น้องที่ครับ
ไม่ไปไหนแล้วก่อน
ครับผม
อ่ะยังล่ะโทรศัพท์
อืม ฝาก
ก็สับยังก่อน
อ่าเอฟ
จ้ะ
ซี ทุกท่านทุกคนครับผม
ให้มีคนเสียทุกข์แห้ง
ก็คือมื้อนี้เนาะครับเนาะ
มาเสียที่ใจอยู่
เราได้เดินทางมาก็ว่าก็ไกลนะครับเนาะอืม
อ่า
ระยะทางซ้ำเก่า
ค่ะ
อืมทำก่อนนะ
อืม
แคนแคน
อืมอืมครับอืม
หาให้เฮงๆนะคะ
อืม
เดินทางมาระยะทางกับซ้ำเก่าไกลคือเก่า
เอาปูสัตว์ที่ไรปูสัตว์
<laughs> ผิดแต่ว่าบ่ได้ขึ้นภูเท่านั้นเนาะปู่
แม่น
เออ
มีไฟฟ้าพร้อม
ครับสะ
มีน้ำพร้อม
สะดวกสบายกว่าอยู่ทั้งพุ่นจักหน่อย
ก็ไปหาเก็บพี่น้อง
อืม เออ
เพราะว่าญาติโยมเพิ่น
เออ
ญาติโยมเพิ่นมาจังหันก็ประมาณสิบคน
แต่มันแข็งตีว่า
โอ้ครับ
โอ้เฮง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 
ครับอืมเอา
ห้าหนึ่งสอง
ว่างรู้ตัวเจ้าตีก็คือเก่ามันก็แข็งกว่ามันคือ
หน้ากากพี่น้องสิค่ะ
อืม
อืม
นั่นล่ะ
เออ
ที่ละอะไร
มาเต็คำ
แต่
เขาเจ้า
เสร็จ
ว่า
เป็นบุญเป็นท่านอยู่
ชื่อเสียงท่าสีไม่เอาห้องกันเอา
ส่วนมากกัน ต่างประเทศเพิ่นได้บ่ปู
ให้เพิ่นเพิ่นให้ไม่เลยดิ
ตั้ง
เขาจำได้บ่
ต่างประเทศแต่
เพิ่นให้แล้วดิ
แต่ว่าหลวงพ่อบ่ได้ไปโทรไปเพิ่นบ่ได้โทรมาแต่ว่า
เนี่ย
อืม
เพิ่นให้มาแล้ว
โยมหน้าหลายคนอยู่แต่ว่าแต่ว่าวันนี้หลวงพ่ออยู่โทรไปหาต่าง
อ๋อ อันนี้
นี่
ประเทศอยู่
อ๋อครับผม
อืมต่างประเทศอยู่
เพิ่นให้แล้ว
อืม
อืม
ได้แล้ว
อืม
อืม
หาของ
นั่นแหละ
เอา
อืม
หาอยากกลับ
อืม
อืม
บ้านแล้ว
เดี๋ยวเราผู้
อืม
ไม่ได้กลับไม่ได้กินข้าวเนาะ
ติดตาม
แล้วพ่อใช่ที่ยังไงพ่อสวัสดีหน่อยค่ะพ่อ
<laughs>
อืมไปมาเนี่ย
โอ้ เห็นบ่ล่ะเห็นไหนพ่อบ่ต้องย้ายมุม
เออครับผม
อืม
เห็นบ่
นั่นน่ะ
อ่าฮะ
อืม
เอ้ยจ้ะได้มา
อันนี้คือจะเป็นสถานที่เนาะครับผม
ครับอ่ะ เอ่อวัดวัดดีครับคุณพ่อครับวัดดีครับผมวัดดีปีใหม่คุณพ่อครับผม
หวัดดีหวัดดีครับหวัดดีครับเด้อหวัดดีครับปีใหม่ทุกผู้ทุกคน
ครับผมอืม อ่าเป็นเป็นไปมาจังไหนก็พ่อ
เออ เออมื้อนี้ก็ถือว่า เป็นบุญ
ครับ
ของฟังเงินแสน
ครับผม
ที่ได้สร้างมานี่ก็โดนแล้วล่ะแต่ข้าวปูทับสุนทร
อืม อืม
เพิ่นได้มาตั้งไว้ให้
อืม
ให้พี่ให้น้อง
เพิ่นเป็นปู่ปะขาวบ่พ่อ
เป็นผู้ว่าขาวที่ที่เพิ่นรูปเพิ่นนั่นที่ที่นั่นแต่ว่าหากบ่ทันย้ายมาไว้นี่อีกดอกสิเฮ็ดใหม่มันก็ฮอดแต่ว่า
อ๋อ ครับผมครับ เพิ่นเป็นผู้ก่อตั้งคนแรกบ่พ่อผู้คำแสนเออปูน
เพิ่นเป็นผู้มาตั้งไว้ ตั้งไว้ให้พ่อให้แม่ให้พี่น้องลูกหลาน
อืม
ได้ลงมาคารวะบูชา
ครับผม
ครับผม
มาไหว้พระ แต่ว่าหันบ่เป็นบ่มีวัดมีหยังเป็นเป็นป่าดงแบบนี้ล่ะไหว้
อืม อ๋อ
ไหว้ เป็นไหว้คือเพื่อว่าอยากให้เฮานี่
อืม
นี่นะครับกาแฟแก้ว
เออ
ครับผม
อยู่นี่แหละ
ครับผม
น้ำห้อนตัก
ครับ
รู้จัก รู้จักก็คือคันคันคันอยู่บ้านนี่เฮาไหว้พระนี่ ถ้าเฮาสวดมนต์นี่ ระวังอยู่นี่ ระวังอยู่นี่คือเพิ่นบอกว่ามันเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมบางที่นี่
อืม
บางเทื่ออาจสิมาส่งเด้
อ๋อ
อาจสิพวกเขาภูมิเพิ่นนี่เพิ่นมาแต่ในภูในเขาเพิ่นเพิ่นมาแต่ไสก็อย่าแต่คำสนเพิ่นก็มา
อืม อืม อ๋อ
เออเพิ่นเคยมาเพิ่นก็มามาบอกกล่าวเฮาว่าเพิ่นผู้นั้นมาผู้นี้มาเพิ่นก็มาบอก
อืม ครับ
เพิ่นเป็นผู้ซื้อได้นะ
เวลา อืม
ครับผม
เพิ่นสิมาพันนะ
แต่ว่าคัน
รับยาก
คันเฮาอยู่บ้าน
รับยากเลย
ก็ย้านพี่ย้านน้องนี่
คันแม่นอันคันแม่นซุ่มทั้งอื่นทั้งคุณก็ว่าร่างทรงแต่ว่าเพิ่น
อยากไล่หรือหรือว่ารำคาญ
ครับ
บ่ได้
เออ
ผม
แม่นร่างทรง
รำคาญบัดนี้ ก็เลยมาไว้นี่ เอามาไว้นี่วันนี้ พี่น้องผู้ใดมานี่เอาอยากฮ้องก็ฮ้องอยากลำก็ลำอยากให้ก็ให้
อืม
แล้วแต่
อ๋อ ปล่อยเต็มที่วะเถอะพ่อ
แต่ปล่อยเต็มที่เลย
บ่มีว่ายายาด้วยติ
ครับ
บ่บ่ได้ห้าม แต่
อืม
ค่ะ
ว่าเบิ่งอยู่
ค่ะ
ถ้ามันผิด ถ้ามันบ่แม่นข้อง
โอ
อืม
ครับผม
้
เพิ่นก็ผู้ผู้พวกเฮานั่งเบิ่งนี่
ค่ะ
อืม
บ่แม่นข้องเฮาก็รู้เด้
อืม
อ่าอ่าอ่า
พอรู้ปั๊บเฮาก็ต้องกวยออกเฮาบ่ต้องให้ผู้นั้นรู้จักว่าเฮานี่
อืม
สิ่งที่บ่ดีนี่เฮาต้องเอาออก
อ๋
ค่ะ
เฮาต้องเฮาเฮาเฮาเป็นผู้นั่งเพราะว่าเฮาเพิ่นมอบให้เฮาอยู่นี่เฮาก็ต้องนั่งเบิ่ง
อ ครับ
ผู้ใดมาผิดมาถูกเฮาก็นั่งเบิ่ง
อืมครับผม
เออบ่แม่นว่าเฉพาะแต่นี่
อืม
แซ่บ
เออ แต่ว่าหากหันเปิดให้เบิดทุกคน
ครับผม
ที่เพิ่นมา
เอาตอนรับเบิดทุกคน
ครับ
อืม
ต้อนรับไว้เบิด
อืม
แต่ก็เลยพ่อเพิ่นละแล้วก็เลยได้มาเฮ็ดนี่ขึ้น
อืม
แต่ก่อนมันสิเป็นศาลาหลังใหม่ใหม่ปวกกินเบิด
ครับ
ครับผม
ม้างบ่ได้ได้ไม้สุลงเอาเลยเฮาต้องมาเฮ็ด
โอ้ครับผม
ไปว่า
เออ
อืม
บวกรับประทานก่อน
เออปวกเอาเบิดแล้วบัดนี้ก็เลยไปขอทั้งครูบาอาจารย์แถวขอนแก่นแหน่แถว
อืม อืม ครับ
อร่อยเอ็ด
อืม
เออแถวว่าปีบุญนี่ละก็มาทุกสารทิศละตะวังสามหมอแถว
ครับผม
วัดถ้ำดงเย็นดงหยังเขาเจ้าก็มาซอย
อืม
ผู้เล็กผู้น้อยก็เลยมาเฮ็ดขึ้นมาได้ทำนี้ล่ะ
ครับ
อืม
เลยว่าอยากเฮ็ดให้มันแล้วก็จักจังได๋สิแล้ว
เออ
อืม
อ่าก็ว่าบายพระก็ขอเพิ่น
ครับผม
เออขอภูมิขอที่ขอทานเพิ่นเด้อ
อืม ครับ
อยู่ทางไหนพระภูมิเพิ่นเปิดเพิ่นเปิดขุมทรัพย์เปิดขุมบารมีให้เพิ่นมาซอยเฮา
อืม ครับผม
เออ อันนี้ก็ถือว่าบุญ
ครับ
เฮ็ดให้ไปพ่อหลวงพ่อเด้
อืม
ครับ
หลวงพ่อนี่ก็ถือว่าก็มาด้วย เพิ่นก็บ่คิดจักเทื่อดอกว่าเพิ่นสิมานี่คิดว่า
อืม
เออ ไปพ่อพ่อมือเดียว
อืม
มาลำกันเลย
<laughs>
เออ
เออ
พ่อหลวงพ่อบ่แม่นว่าฮู้จักมาแต่ก่อนนี่
โอ้ที่มา
เอ้
พอต้องฮู้จักเนี่ย
เลย
เออ
แต่อาทิตย์เพิ่นมาอาทิตย์กว่าๆนึงไม่
โอ้ครับผม
เออ เอ้า การคงจักว่าอยู่ถ้ำงูปกลาง
อืม
เออขึ้นไปขึ้นไปเมื่อนั้นก็เฮ้นั่งอยู่ทูเดียวหลวงพ่ออยู่จังได
เออ เออ
ก็ถามสอบถามตุกสุกเพิ่นนอเพิ่นก็เลยว่าเออ
ครับ ครับผม
หลวงพ่อลงไป
อืม
เห็นบ้านของผมบ่
อืม เออ
ผมก็มีหม่องให้พักให้เช่าอยู่
โอ้ ครับผม
มีสำนักให้อยู่อยู่ประมาณ
อืม
โอ้ครับ
อืม
นี้เพิ่นก็เลยลงมาเบิ่ง
ผม อ่า
อ๋อ
เออลงมาเบิ่งก็เลยมาเออเอ้า
ครับ
ก็อยู่นี่ล่ะเอ้าอยู่นำกันไปก่อนบ่แม่นว่าอยู่อีหลีเด้เพิ่นว่าเออ
อืม ครับ เออ อืม
มาวันที่เท่าไหร่ยี่ยี่สิบกว่ารอสิ
บ่เป็นหยัง อยู่อยู่อยู่ส่ำใดก็ได้นะ
ก้อนปีใหม่นี่ไหม
ครับผม
ความหมาย
ก้อนเลขออกนี่ไหม
โอ้
หลวงพ่อ
คือคือบ่ได้บ่ได้หมายว่าให้เพิ่นแล้วแต่เพิ่นที่อยู่
ครับผม
เพิ่นอยากไปก็บ่ได้ห้ามเพิ่นที่อยู่ก็บ่ได้ว่าแต่ว่า
ครับ ครับ
อยู่ไปจังซี่ล่ะ
อืม
เอ่อคันว่าเพิ่นบุญหาบุญค้ำกันบุญสู้กันสิก็สิได้มาสร้างมาแปลงได้สร้างน้อยนึงก็ถือว่าสร้าง
ครับ
ครับผม
ค่ะ
สร้างซ้ำใดก็ถือว่าสร้างบ่แม่นว่าที่สร้างเอาใหญ่ตุก็ดอกนะคันหาบุญปานนั้นก็บ่ว่าเนาะ
ครับผม ครับผม
คันเพิ่นสร้างอีหลีก็บ่ได้ว่าดอก
อืม
เออก็
ขึ้นอยู่กับบุญบารมีเนาะพ่อเนาะ
ก็ฮักก็ แม่นมันเป็นกับบุญบารมีของเพิ่นเพราะว่า
ครับผม อืม
ไปสร้างกันหลายที่อยู่แต่ว่าหันมีเจ้าอาวาสเพิ่นเป็นผู้เป็นผู้ปัก
อืม ครับ